หวัดดีค่ะ เรามาชมอินทผลัมกันค่ะ สดๆนะคะ ที่นี่จะปลูกประมาณสามร้อยต้นนะคะ สามร้อยต้นมีหลายสายพันธุ์นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ คือบรรดาเหล่านางแบบสวยนะคะ อินทผลัมก็สวยนางแบบก็สวยนะคะ
นี่มาถ่ายด้วยกันไหม มาถ่ายด้วยกันไหม
เอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่แค่เรามาบำรุงให้มันให้สมบูรณ์
พี่จะมองกล้องภาพนู
ดูถามดูเรนูแซ่บไหน
อ
เออืแสดงว่าไปมาทุกสวนใช่ไหมนี่
ม อ่าการันตีความอร่อยใช่ไหมคะส่วนนี้
ค่ะวันนี้การันตีอร่อยค่ะ
บ้านนาดอกไม้ก็มี
อร่อย
นายอก็มี
อืม
หน้าพื้นล่ะคะเขาบอกหน้าพื้น
ค่ะคนนาคนนาแก้วก็มีพังควางก็มีค่ะนาเวก็มีแม่อร่อยค่ะ
ไป ไปหมดมาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้อร่อยสุด
ตรงนี้อร่อยที่สุดค่ะ แล้วหวานฉ่ำ
ค่ะ
ยืนยันจากผู้ชิมจริงชมจริงนะ
อ๋อ ราคาราคาต่างกันไหม
ใช่ค่ะ หวานฉ่ำอร่อยราคาถูกที่สุดด้วยนะคะถือว่า
ราคาก็ก็ก็ ก็แบบ มาตรฐาน
อ๋อ
ราคาไม่แพง
ถ้า
อืม
ถ้าใครอยากมาก็คือมาที่
ครับ
อันนี้แฟนแฟนตัว
สวน
ค่ะ
ครับผม
จริง แฟนตัวยง
ใช่ใช่ค่ะมาทุกปีค่ะ
มาทุกปีนะคะ
มาที่สวนนะคะได้ของ
ปีค่ะ
ก็
แถมอีกด้วย
มันปี
แล้ว
ถ่ายรูป
นี้ยัง
ซื้อที่นี่นะคะ
สวย
ซื้อหนึ่งกิโลแถมนะเกือบครึ่งกิโล
โอ้ค่ะโออ่าการันตี confirm confirm ขอบคุณ
แถมเยอะมาก
ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับตอนนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาใช่ไหม มาจากนาแกค่ะ
ก็ มามาทุกปีมาทุกปีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอชมอินทผลัมต่อ
กี่ปีแล้วครับตอนนี้
ปีที่เจ็ดครับ
ปีที่เจ็ดแล้วกี่ปีถึงให้ผลผลิต
ครับ สามปีแรกก็น่าจะได้ไม่เยอะ คือเริ่ม
สามปีแรกก็ไม่นานเนาะ
ครับสามปีแรกไม่นานครับ
แต่การดูแลรักษา
แค่พอได้พอได้พอได้ เนี่ยปันพี่น้องกินง่าย
อืมการดูแลรักษาง่ายไหม
ๆไม่ง่ายครับ เพราะช่วงบางช่วงก็จะมีด้วงลง
อืม
มี อะไรนะเขาว่านอนสาคูแล้วก็
สวยนะ
ด้วงแรด
อืม
ครับด้วงสาคูจะลงใต้ด้วงแรด
อืม
อืม
จะขึ้นถึงคือจะ
อืม
กินยอดง่ายๆครับครับ
ขึ้นขึ้นยอดกับ กับ
มันคือต้องระวังทั้งสองอย่างนะครับ
ลงราก
แล้วกำจัดยังไงพ่นยาบ่หรือยังไง
ไม่พ่นครับ คือต้องต้องเอาไอ้ชีวภาพคือ ไอ้พวกขี้เหล็ก อะไรนะครับ
อ๋อ
สะเดานะครับคือหมัก
อืมเออเออ มาหมัก
หมักให้ได้ที่แล้วก็เอาตามสูตรแล้วฉีดฉีดเข้ายอด
ครับ
แล้วก็
พื้นที่มันเป็น มันต้องการพื้นที่แบบนี้
พวก ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นสี่คูณสี่ สี่คูณสี่
กว่าห่างกันนะบอกคะ
ครับ แล้วก็
พื้นที่ส่วนมากมันพื้นที่ยังไงที่ปลูกเนี่ย
บางคนเขาก็ปลูกแบบที่ราบก็มีครับราบราบแบบตามพื้นที่เรามีนะครับ
อืม
แต่
อ๋อ
อืม
แค่ไม่ให้น้ำขังเริ่มแรกนะครับ
อืม
คือต้องให้น้ำมันถ่ายเทคือ ลงได้แต่ต้องน้ำไม่ขังรากนะครับ
อืม
ลงได้แต่น้ำไม่ขังราก ถ้า พื้นที่ราบ
ที่ลงปุ๋ย
น่าจะเป็นครึ่งหนึ่งของ ของเงินนะครึ่งหนึ่งของไอ้ตัวเนี้ย
โอ้เยอะอยู่เนาะ
คือเงินครึ่งหนึ่งของร้านอ่ะถ้าว่าครึ่ง
อืม
ครึ่งต่อครึ่งเนาะ
คือว่า เราไม่เอาเคมีเข้ามาเกี่ยว
ทุนมันจะไปลงที่ปุ๋ยป่ะคะ
ครับปุ๋ยเราก็ต้องใส่คือยามเนี่ยหน้าแล้ง น้ำเราก็ต้องสูบตลอด
อืม
อื
น้ำต้องให้ตลอดครับ
มน้ำ
น้ำไม่ให้ขาด แล้วก็บำรุงคือให้ทั้งใบให้ทั้งราก
อืม
ให้ทั้งใบให้ทั้งต้นเลย ถ้าแล้วก็การดูแลก็ต้องเหมือนเนี่ยคนที่อยู่ในสวนเนี่ยต้องดูแลทุกต้นนี่ครับ
อืมโอ้ประคบประหงม
ก็ต้องได้ ฟังเสียงเนี่ยคือถ้าด้วงลงอะไรลงเนี่ยเราก็ต้องรู้ ถ้าไม่รู้คือได้โคนต้นทิ้งเลย
ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆเนาะ
สามร้อยต้นนี่พอดีพอดีดูแลทั่วถึงใช่ไหมคะ
ก็ น่าจะทั่วถึง
<laughs> จากคน
เพราะว่าผมผมทำงานข้างนอกครับนานๆจะเข้าสวนครั้งหนึ่ง
เออเออ
โอ้นึกว่าดูแลประจำ
ให้ประจำ
ไม่ครับประจำคือผู้หญิงข้างข้างบน
เออ
ครับ
อันนี้ลูกชาย
อันนี้
ลูกชาย
เจ้าของ
ลูกชายเจ้าของสวนครับ
เจ้าของสวน
ครับ
อันนี้อันนี้เขาให้ข้อมูลดีด้วยค่ะ
ครับลูกชายเจ้าของสวนนะ
ขอบคุณลูกชายเจ้าของสวน
ใครอยากกินทะกินทาพลัมฟรีมาเลยนะครับเจ้าของลูกชาย
<laughs>
เจ้าของสวนลูกชายเจ้าของสวนโสดใช่ไหม <laughs> มากินอินทผลัมฟรีได้เลย
ใช่ลูกสาวยังไม่ออกมา
อืม
เอออาหารที่กินให้พลังงานน่ะเนาะ
ครับ
ที่แล้วรู้ไหมก็ปีที่แล้วก็มีทัวร์มาลงใช่ไหมครับ
อืม
จะมีทัวร์มาชม
อ๋อแต่ว่าปีนี้ก็ มันระบาดหนักช่วงนี้เนาะโควิด
ครับ มันก็เลย
แต่ว่าส่วนมากก็ขายทางเพจทางอะไรเนาะ
ครับขายทางเพจครับส่งทุกวันครับ
ส่งทุกวัน รวมค่าส่งไหมหรือว่า
เพราะว่ามัน ก็รวมเลยครับคือ
อืม
โลละส่งไปนี่ก็เขาเราก็คิดค่าส่งปลายทางเลย
อืม
คือเขาโอนมาให้เราส่งของถึงมือเลย
อืม
ก็ประมาณหนึ่งวันน่าจะหนึ่งวันถึงครับประมาณนี้
มันไม่เสียง่ายเนาะมันแข็งแข็งนะมันแข็ง
ครับ แต่แบบน้ำก็มี เราทำแบบน้ำก็มีปั่น
อ๋อน้ำปั่น
ปั่นน้ำก็มี
อืม
โอ้ปันน้ำอันอินทผลัมนี่บอ
ครับ
ขอถ่าย
ไม่ใช่น้ำ
อ๋อพวกนี้มันยังไม่สุก
มันยังไม่สุก
ตัวที่สุกแล้วตัดไปหมดแล้วพวกเป็น
ค่ะค่ะไม่เป็นไรอันนี้พันธุ์อะไรคะนี่
ช่อแดง พันธุ์
เดี๋ยว
อามาล่าครับ
อาบาร่าพี่ขอขอดูถ่ายได้ไหมนิดนึง อันที่ยังไม่สุก
ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเอาพุ่มไหนก็ได้
เออเออ อุ้ยมัน โดนหนามก็เจ็บ
จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าพันธุ์พันธุ์ที่เรา เห็นอันแรกนะพันธุ์อะไรนะตอนอันแรก
ครับ พันธุ์บาฮีกับพันธุ์อาจวะครับ
ๆเออ เออพันธุ์อาบาร่านะคะอันนี้มันก็คล้ายๆกับพันธุ์บาฮีเนาะแต่มันจะขนาดใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับ
เออเราจะแยกไม่ออกเลยนะถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยพันธุ์มันต้องดูที่ต้นเนาะอ่าขอบใจมาก
ครับ
ต้นมันจะเป็นพุ่มมากกว่า
โอ้ลักษณะที่มันจะค้ำๆแบบนี้เนาะ
ครับ
มันสีเข้มๆแบบนี้มันจะสุก
เริ่มแล้วครับนกเริ่มกินแค่
โอ้
นี่ฮะเริ่มแล้วครับ
โอ้อยากเป็นนก
ชิมได้ไหมคะ โอ้แต่ว่ามันบไดล่าง
อยากเป็นนกเนี่ย
ได้ครับแต่ว่าด้านบนมีให้ชิมนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อ่ะมันก็ต้องต้องชิมสดๆอยู่ในสวน
คือ เพราะว่านกมันจะรู้ นกมันจะรู้ครับว่าตัวไหนสุกไม่สุก
นกเป็นตัวทดสอบ
นกนกเอี้ยงครับ
อ๋อ
<laughs> นกเอี้ยงคือน่ะ คืออาจจะว่านี่
ธรรมชาติเขาจะ
เริ่มแล้วครับนกเอี้ยงลงคือเรียบร้อยครับ
อาจจะว่า
อืม
คือจะมาเอาแต่มันจะตัวช้ำๆนะจิกดำๆช้ำๆนะมันจะจิกก่อน
มันจะเจาะเลยเนาะ
คือมันเนี่ยถ้าจะแบบเนี้ยจะเริ่มแล้วจะเริ่มจิก
โอ้นี่
ลองชิมดูก็ได้ครับ
ชิมหน่อยได้ไหมคะ
อะไรครับ
ลูกหนึ่งเนาะค่ะ ขอชิม ใช่มันน่าจะน่าตัวนั้นมันหวาน
ตัวนะครับ ครับมันจะกินแล้วมันจะอิ่มตัว
มันไม่ติดฝาดอันนี้มันติดฝาดเนี่ย
ครับ ตัวนี้มันติดฝาดแต่เขาเขาบอกว่าให้กินไปเรื่อยๆกินไป คล้ายๆว่าเหมือนกับการกินลิ้มรสนะครับกินไปอย่าอย่ารีบครับกินไปเรื่อยๆแล้วมันจะอยู่ในปากของเราเอง
อีกทีค่ะพันธุ์อะไรนะคะนี่
เออ
อัมบาร่าครับ
อัมบาร่าอัม
คือสิเบื่อเลยเนาะคนแพ็คอันนี้นะ
ไม่เบื่อค่ะ มีคนซื้อแล้วเรายิ่งขยัน
ไม่เบื่อกินหานะ
คือคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละก็สิบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยวคือว่า
โอ้ มันจะโพดไปแล้วค่ะชิมทุกไอ้ทลาย
ของอีอะ ไม่มีการดึงเชือกนะครับ
โลหนึ่งใช่ไหม อันนี้พันธุ์บาฮี
E เนี่ยสามได้บ่
บาฮีค่ะ
E E สามกล้อง E E
บาฮีจำได้แล้วค่ะ
เออ E E สาม แล้วก็ B B อันนึง
บาฮีจะหวาน